เคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลย ฉันถูกใจเธอเหลือเกิน เธอน่ามอง บอกได้ไหมบ้านอยู่ห้องแห่งไหน หรือเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรือกำแพงแดนอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอ ชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงจริง เธอทำให้เขาคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรช่วยกันยิ้มสักนิดหนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่น เพราะใจถูกใจคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ย รักจริงๆสาวเฮ้ย จะอูจะอีจะหวานเส้นไหล ชอบจริงๆเจ้าเฮ้ย รักจริงๆสาวเฮ้ย ต้องพูดผ่านๆเธอจึงจะเข้าใจ หรือเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรือกำแพงแดนอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอ ชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้เขาคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงขอจีบเธอได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรช่วยกันยิ้มสักนิดหนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่น เพราะใจถูกใจคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ย รักจริงๆสาวเฮ้ย จะอูจะอีจะหวานเส้นไหล ชอบจริงๆเจ้าเฮ้ย รักจริงๆสาวเฮ้ย ต้องพูดผ่านๆ เธอจึงจะเข้าใจ